สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการล่องใต้วันนี้ทาง NBT South นะครับรับชมได้ผ่านทางเพจของ NBT South ได้ด้วยนะครับวันนี้ ผมมาพบกับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตในการถอดแมสก่อนนะครับซึ่งจะมีเรื่องราวของการดำเนินโครงการที่น่าสนใจก็คือขยายเวลารับสมัครเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความคืบหน้าอย่างไรกันไปแล้วบ้างนะครับหลังจากที่โครงการนี้นะครับได้มีการเดินหน้ารับสมัครไปแล้วในระยะที่1ถึง3นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรเข้าถึงโครงการและเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับบรรเทาผลกระทบเรื่องของการว่างงานก็ดีนะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นเป็นแหล่งอาหารด้วยนะครับจึงมีการขยายเวลาในการเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับเพื่อครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้รายการล่องใต้วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากผู้ร่วมรายการนะครับท่านสุริยันบุญญานุกูลท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านชัยชัยครับ
ครับครับให้ท่านได้ถอดแมสออกก่อนครับเพื่อ
ครับขอบคุณครับ
คุยได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับท่านครับ
ใช่ครับ
เราจะเริ่มต้นกันที่เรื่องของนโยบายรัฐบาลครับในการ
ครับ ครับผม
ดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการสืบสานพระราชปณิธานเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เราดำเนินการไปยังไงบ้างท่านครับ
ครับสำหรับ
ครับ
การสืบสานปณิธาน
ครับ
กิจกรรมทฤษฎีใหม่ของสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่
ครับ
9 ของเราได้คิดเอาไว้เนี่ยนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จริงๆเราก็ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ภายใต้หลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วเพราะว่าหลักเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยครับเรามาดำเนินการเป็นโครงการขึ้นมาที่มีงบประมาณมาดำเนินการกันจริงๆเมื่อปี
ครับ
60 นะครับ
อืมครับ
และก็สุราษฎร์ธานีเราก็มาดำเนินการต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ 60 61 62 นะครับโครงการนี้เราเดินกันมาต่อณวันนี้นี่
ครับ อืม
โครงการนี้เรามีอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเรานะครับ
อืม อ
2,260 รายนะครับทั่วประเทศนะครับมี
ืม
70,000ราย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นว่าโครงการนี้เราก็เดินทางมาค่อนข้างจะหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจในกิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่
อืม ครับ
ก็ร่วมโครงการกับเรามาตลอดแต่ในระยะแรกๆช่วงนั้นเราก็ให้องค์ความรู้
อืม ครับ
และก็ให้ปัจจัยเป็นพื้นฐานนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นว่าในระยะนั้นก็โครงการนี้ก็เป็นออกมาในรูปแบบของเกษตรผสมผสานบ้าง
ครับ
เกษตรอินทรีย์บ้าง เกษตรแบบธรรมชาติบ้างก็แล้วแต่เกษตรกรที่เขา
อืม มีความประสงค์
มีความประสงค์และก็มีกรอบคิดอย่างไร
ครับ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้คือสิ่งที่เราทำกันมา
ครับ ครับ ครับ
3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับท่านครับ
ทีนี้ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
2260 เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะมีอาหารที่จะได้บริโภคในครัวเรือนเจตนาของโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางอาหาร
อื ม อืม
นะครับในครัวเรือนของเรา เพราะฉะนั้นว่าถ้ามีเหลือก็จะได้ขายได้ แต่ว่าเจตนาหลักก็คือมีให้กินให้ใช้ในครัวเรือนเป็นฐานก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นนี่กิจกรรมที่เราส่งเสริมมา เพราะฉะนั้นว่า ตามปณิธานของสมเด็จองค์รัชกาลที่9เนี่ยครับเราทำกันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 40 จริง ๆ แล้วก็เราทำกันมากันแต่ว่าถามว่ามีงบประมาณลงมาบ้างไม่มีมาบ้าง
ครับ อืม
แล้วใครสนใจก็ทำกันไป
อืม ครับ
ณวันนี้โครงการเหล่านี้นะครับกลายเป็นจุดเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้มากมายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรา
อืม ครับ อืม
เกือบว่าทุกอำเภอก็มีจุดเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่สนใจที่รักที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะครับตาม
ครับ อืมอืม อืม
ปณิธานของท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถไปเรียนรู้ได้นะครับแต่ก็รัฐบาลก็ยังส่งเสริม
อืม อืม
เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นมาในอดีตครับ
ครับ ครับครับทีนี้เข้าสู่ประเด็นเรื่องของการดำเนินโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่อันนี้เป็นยังไงบ้างท่านครับแล้วก็ดำเนินการไปแล้วยังไงบ้าง
ครับสำหรับโครงการ
ครับ
1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นโครงการที่
ครับ
รัฐบาลเนี่ยโดยมติครม.เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 ได้อนุมัติโครงการนี้ขึ้นมา
อืม ครับ
ภายใต้ที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมหลังเกิดภัยวิกฤตโควิด
ครับ
-19 เมื่อปีที่แล้ว
อืม
นะครับหลังโควิดปีที่แล้วซาลงนะครับรัฐบาลก็ได้ใช้งบเงินกู้ 4 แสนล้าน
อืม
นะครับที่จะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและก็สังคม เพราะกระทรวงเกษตรก็เองก็คิดโครงการนี้ขึ้นมาที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติโรคโควิด
ครับ อืมอืม
-19 นะครับและก็พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการว่างงานและกลับมาอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นโครงการนี้เพื่อที่จะมาทำเพื่อที่จะตอบสนองให้พี่น้องเกษตรกรที่รับผลกระทบจากโควิด
อืม
-19 เนี่ยกลับมาบ้านกลับมาภูมิลำเนา
ครับ
สามารถที่จะพัฒนาตนเองและก็อยู่ที่บ้าน
อืม อืม
ให้มีอาหารกินอาหารใช้ สามารถที่จะ ดำรงชีพได้อย่างปกติ อันนี้คือโดยเจตนา
ครับ
เพราะฉะนั้นว่าโครงการนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อืม ครับ
เราก็มีการรับสมัครผู้สนใจตามกระบวนการ
อืม
เพราะฉะนั้นว่าอันนี้คือหลักการเบื้องต้น
ครับ
เจตนาหลักๆของโครงการนี้มุ่งเน้นที่จะเพิ่ม แหล่งน้ำในพื้นที่เกษตรกรรม
อืม
นอกเขตชลประทาน
ครับ
เพราะฉะนั้นในพื้นที่เขตชลประทานเราจะ ไม่ส่งเสริมโครงการนี้
อืมอืมเพราะมีอยู่แล้วครับ
นะครับ ก็เนื่องจากมีน้ำมีอะไรเพียงพออยู่แล้ว
อาๆ
แต่โครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่เราต้องการมุ่งเน้นไปที่จะเพิ่มพื้นที่แหล่งเก็บกักน้ำเพื่อการเกษตร
ครับ อืม อืม
เป็นแหล่งน้ำขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นว่าตามโครงการนี้นี่แหล่งน้ำก็เป็นแหล่งน้ำเล็ก
อืม
ๆที่ประมาณสัก
ครับ
2-3 พันคิวที่จะใช้ดูแลพืชสำหรับปลูกไว้กินไว้ใช้ในครัวเรือน
อืม อืม ครับครับ
นะครับคงไม่ทำเป็นเชิงธุรกิจได้
อาๆๆๆครับครับนี่อยากจะให้หัวหน้าได้ให้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมว่าต่อหนึ่งพื้นที่มันจะแบ่งเป็นยังไงบ้างที่จะมีแหล่งน้ำอยู่ในนั้นด้วยครับท่าน
นะครับ ทีนี้ในหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตามหลักของที่พระองค์ท่านได้คิดเอาไว้นี่
ครับ ครับ อืม
พื้นที่ 100% นะครับจะถูกแบ่งเป็น
ครับ
4 ส่วน
อา
ส่วนที่ 1 ก็คือ 30 30 30 10 เป็น 4 ส่วน
อาอา
30 30 30 10 30% แรกเป็นพื้นที่น้ำเพราะว่าพื้นที่ในพื้นที่
ครับ อืม อา
100% เนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีพื้นที่น้ำ 30% เราจะไม่สามารถที่จะเอาน้ำไปบริการในพื้นที่เหล่านั้นได้ที่เพียงพอที่เหลืออีก30ต่อไปเป็นพื้นที่ที่จะทำนาทำไร่
ที่เหลือ อ่า อ่า อืม
คนไทยเรายังทานข้าว
ครับ
ยังต้องกินอาหารอยู่
อืม
นะครับพื้นที่นั้นก็ไปทำนาทำไร่
อืมอืม
ทำข้าวไร่ก็ได้ข้าวนาก็ได้
อืม
อีก30ก็เป็นไม้ผลไม้เศรษฐกิจ
ครับ
ไม้ผลทุเรียนเงาะมังคุดลำไย
อืม
ลองกองก็แล้วแต่อยากกินอะไรก็ปลูกกันนั้นนะครับไว้กิน
อืมอืม อืมอืมอืม ครับ
และปลูกไม้เศรษฐกิจไว้รับไว้ใช้
อืม อืม
และอีก10สุดท้ายครับเป็นที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
คอกสัตว์ นะครับโรงเรือนื
อ ม
เก็บวัตถุการเกษตรพวกนี้ในเจตนาให้แบ่งพื้นที่อย่างนี้
อืมอืม อ่า
และมาทำในหลักบนทฤษฎีใหม่
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำต้องเป็นตัวตั้ง
ครับ อ่า
ครับ
ต้องมีพื้นที่สำหรับน้ำถึง 30%
ครับผม
นะครับนี่เรื่องของการดำเนินการรับสมัครมีความคืบหน้าไปแล้วยังไงบ้างในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรา
ทีนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากโครงการนี้เริ่มมานะครับวันนี้เป้าหมายของทั่วประเทศทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
32,000 รายทั่วประเทศ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีผู้สมัครในระยะแรกนะครับ800 กว่ารายนะครับเมื่อเราไปตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการ 1ดูพื้นที่ดินดูพื้นที่ที่จะดำเนินการว่าเก็บน้ำได้ไหมขุดสระแล้วจะเก็บน้ำได้หรือไม่อย่างไรพื้นที่เหมาะไหม
อืม ครับ อืม ครับ อืม
นะครับก็มีเกษตรกรที่ผ่านเข้ามาประมาณสัก500-600 ราย
อืม
นะครับและหลังจากนั้นก็มีการสละสิทธิ์อะไรณวันนี้เหลือเน็ตอยู่ณวันนี้เนี่ยครับที่จะเข้าสู่กระบวนการได้ณวันนี้เลยเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
448 ราย
อ่าอ่า
นะครับเพราะฉะนั้นในโครงการนี้นี่นะครับไม่ใช่เฉพาะรับสมัครเกษตรกรอย่างเดียวในกระบวนงานของโครงการนี้รับสมัครเกษตรกรเสร็จจะมีการรับ
ครับ
ลูกหลานเกษตรกร
อ่า
หรือเกษตรกรที่ได้ว่างงานรับผลกระทบโควิดอยู่ในพื้นที่ตำบลนั้นๆ
ครับ
เข้ามาเป็นอาสาสมัครจ้างแรงงานที่จะเป็นพี่เลี้ยงในการขับเคลื่อนงานนี้เป็นสื่อกลางระหว่างเจ้าหน้าที่กับเกษตรกร
อ๋อ เอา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 
อัตรา2 ต่อ
อ่า
1 จ้างงานเกษตรกร2รายจะมีจ้างงาน1 คนที่จะไปืเป็นพี่เลี้ยงประสานงานอยู่เป็นเวลา10
ครับ อ มประสานอืม ครับ
เดือน
อ๋อ
จนถึงสิ้นปีถึงงบประมาณ64นี่แหละ
อัตราจ้างคนที่ประสานนี่เป็นยังไงบ้างท่าน
อัตราจ้างเราจ้างเดือนละ
อืม
9,000 นะครับวันนี้เราจ้างไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับ
คือดำเนินการไปแล้วด้วยครับอ๋อ
ดำเนินการไปแล้วครับอันนี้คือกลุ่มนี้ดำเนินการไปแล้วแต่ว่าเกษตรกรยังไม่สามารถที่จะนำขุดสระน้ำได้เนื่องจากว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างกระบวนการในงบประมาณยังไม่มา
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นว่าในนี้ระบบการจ้างงานจ้างไปแล้วดำเนินการไปแล้ว2
อืม
เดือนแล้วเพราะฉะนั้นว่านี่คือสิ่งที่เกิดในโครงการแต่ให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ
อืมอืม ครับ ครับ ครับทีนี้เรื่องของขยายเวลารับสมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยครับท่านครับเรากำหนดคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะเข้าร่วมไว้ยังไงบ้าง
ทีนี้จริงๆแล้วเดิม ครั้งแรกที่สมัครครั้งที่1ที่2ที่3ที่ได้ไป448รายในระยะนั้นคุณสมบัติค่อนข้างจะเข้มงวดนิดหนึ่ง
อ่า อืม
นะครับก็ดูในพื้นที่ทีนี้พอมติครม.เมื่อวันที่19มกราคมนี่นะครับก็เริ่มเปิดขึ้นมา
ครับ อ่า
เดิมเรารับสมัครตำบลไม่เกิน16รายแต่วันนี้เราเปิดตำบลเกินไปถึง50ราย
อ่า อ่า
ได้อันที่2ครับอายุเดิมเราล็อกไว้60วันนี้อายุเราเปิดขึ้นเกิน60ได้แล้วแต่ต้องมี
ครับ อืม อืม
กำลังวังชายังดีอยู่
อ่าอ่า
นะครับถ้าเรี่ยวแรงยังดีอยู่เราเปิดไว้
มีเรี่ยวแรงที่ทำต่อครับอืม ครับ
อันที่3ครับเดิมเรามีไซต์ที่ดินไว้ตั้งแต่ 3 ไร่4 ไร่ 5 ไร่วันนี้เราลดไซส์ที่ดินมาเหลือ2 ไร่ครึ่งก็เข้าโครงการได้
อืม
2 ไร่ครึ่ง3 ไร่4 ไร่ 5 ไร่มาเข้าโครงการได้มี4ไซส์
อืม
นะครับอันนี้คือตัวที่ขยายออกมาเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งคือเกษตรกรที่ผมนำเรียนกับ คุณจัดชัยเมื่อกี้ว่าเดิมเราทำเกษตรทฤษฎีใหม่มาก่อนหน้านี้
ครับ
2-3 ปีกลุ่มคนที่เข้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่5ประสานวันนี้สามารถเข้ามาร่วมโครงการนี้ได้แต่กลุ่มนี้ได้เฉพาะขุดสระน้ำเท่านั้นปัจจัยไม่โครงการจะ
อืม อ่า อ๋อ อ๋อไม่สนับสนุนอ่า
ไม่ support เนื่องจากเราเคย support มาแล้ว 2-3 ปีแล้วเท่านั้นแหละเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เปิดมาใหม่ตามมติครม.
อ่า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  ครับ ครับ
19 มกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ครับครับท่านครับขั้นตอนของการรับสมัครล่ะครับและเกณฑ์การพิจารณาในการคัดเลือกเป็นไงบ้าง
นะครับ ทีนี้การรับสมัครเกณฑ์ก็คือ1ดูว่าเกษตรกรต้องเป็นเกษตรกรอายุ 18 ถึง 60 ปี
อ่าอ่าครับ
ณวันนี้เกิน 60 ปีได้แต่ต้องยังแข็งแรง
อืมมีเรี่ยวแรงอืมครับ
อันที่2ที่ดินจะต้องมีเอกสารสิทธิ์
อืม
ที่ทางราชการออกให้
ครับ
นท3โฉนด
ครับ
สปก
อ่า
นคต่างๆที่ราชการออกให้ทำกินนะครับได้หมด
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ ได้หมด
นะครับ
อืม
อันที่4ครับโครงการนี้เราจะเดินอยู่5ปีเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่กับเรา5ปี 5 ปีครับเราจะทำกับท่านนี่แหละไม่ใช่เรายึดพื้นที่นะครับคือเราทำให้ความรู้เราเป็นจุดเรียนรู้ให้คนอื่นมาเรียนรู้ได้อย่างนี้ท่านต้องทำเราอยู่5ปีไม่ใช่ท่านทำปี2ปีท่านจะโดดไปไม่ได้
อืม ห้าปี ครับ อืม ครับ อ่าไม่ได้ แล้วถ้ามันมีเหตุนี้ขึ้นทำไงครับ
ถ้าเขตนี้ขึ้นไปสามารถ
มีข้อตกลงกันยังไงบ้าง
คือวันนี้เราเว
อ่า
ลาเรามาสมัครเนี่ยครับมีข้อตกลงในใบสมัครกันอยู่แล้วว่า
อ่า
เรายอมรับในกติกานี้
อ่าอ่าต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ก่อนครับ
แต่ทีนี้เราทำตรงนี้ก็คือเพียงแต่เราไปให้ความรู้ให้วิชาการสนับสนุนปัจจัย
ครับ อืม
ท่านมีแต่ได้ก็ได้ไม่ใช่เราไปกำกับอยู่5ปีแล้วท่านไปทำอะไรไม่ได้ท่านได้ทุกอย่างท่านได้ล้วนๆแต่ท่านต้องทำตรงนี้ให้เป็นจุดเรียนรู้ต่อไปสำหรับคนอื่นต่อไป
อืม เออ อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ
เจตนาอย่างนั้นแหละครับ
ครับครับ
เพราะนั่นพื้นที่ไม่ต้องตกใจว่า5 ปีต้องราชการยึดไปไม่ใช่ไม่ได้ยึด
อืมอืม ครับ พอเกษตรกรได้รับคัดเลือกเข้าโครงการปุ๊บสิ่งที่เกษตรกรต้องทำคืออะไรบ้าง
ต้องทำ1 เตรียมพื้นที่ต้องไปดูว่าบางแปลงมันมีโฉนดมีตั้ง5ตั้ง10ไร่ต้องไปขีดวงซะว่า5ไร่นี้จะทำตรงนี้5ไร่หรือ3 ไร่หรือ2ไร่ครึ่งหรือ4ไร่ต้องตกลงให้ชัดเจนแล้วก็ไปทำผังแปลงเอาไว้
ครับ อืม ครับ อืม อืม
นะครับพอทำผังแปลงเสร็จหลังจากนั้นนะครับ ทาง ราชการก็จะไปดำเนินการขุดบ่อให้
อืม
แต่ระยะนี้เด็กจ้างงานที่เราไปจ้างมาอยู่แล้วนี้แหละก็ไปอยู่กับเกษตรกรแล้ว
อ่าอ่า อ๋
ก็ไปเขียนผังแปลงว่าจะทำสระตรงไหนตรงไหนจะทำคอกสัตว์ตรงไหนจะปลูกไม้ผลตรงไหนจะทำพืชไร่
อ อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
ก็ไปทำก็เรียกว่าทำผังแปลงเอาไว้ตอนนี้ต้องทำไว้หลังจากนี้แล้วเกษตรกรจะต้องเข้าการรับการฝึกอบรมดูงาน
อืม อืม ครับ
ให้ความรู้แต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละด้านหลักสูตรไม่น้อยกว่า4ครั้งที่ต้องเอาความรู้ตรงนี้
อืมอืม คนที่จะเข้ามาให้ความรู้เกษตรกรนี่มาจากไหนและเป็น
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นภาคราชการ
ยังไงบ้างอ๋อ
ด้านเกษตรประมงปศุสัตว์
อืมอืม
นะครับพัฒนาที่ดิน
ครับ
ชลประทานในเรื่องของการจัดการน้ำในเรื่องของการจัดการดินในเรื่องของการดูแลสัตว์พืช
ครับ อืม
พวกนี้แหละครับ
เออคนที่ประสานล่ะครับท่านครับต้อง
เป็นหน่วยงาน
มีความรู้ด้านเกษตรอะไรยังไงไปบ้างคนที่เป็นทำหน้าที่ประสานอันนี้ส่วนสงสัยส่วนตัว
คือจริงๆแล้ว หน่วยประสานคือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดในฐานะเป็นหน่วยงานตัวแทนกระทรวงอยู่ที่จังหวัดนะครับเราก็เป็นหน่วยประสานเพราะฉะนั้นว่า
อ่า ครับ อืมอืม ครับ
เราเป็นแค่หน้าที่ประสานเราก็รู้ในกระบวนการการบริหารโครงการแต่ว่าเกษตรกรต้องการอะไรต้องการความรู้เรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดอันนี้เราก็ต้องประสานกับศูนย์
อ่า อืม อ๋อให้
แมลงเศรษฐกิจมาให้วิทยากรมาให้หรือไม่ก็เอาจากปราชญ์ชาวบ้านที่เขาทำตัวนี้มาได้เพราะสิ่งเหล่านี้เพราะว่าวันนี้เรามีทรัพยากรเหล่านี้อยู่ค่อนข้างจะสมบูรณ์
ครับ อืม ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ ถ้าพร้อมที่จะรับเราพร้อมก็ที่จะให้
อืม
นี่ครับสำคัญ
ครับเอาละครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงต่อไปนะครับกับรายการล่องใต้วันนี้ยังมีอีกหลากหลายประเด็นนะครับเรื่องของขยายเวลารับสมัครเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1เกษตร1กลุ่มทฤษฎีใหม่1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ใช้ชีวิตปลอดภัยป้องกันโควิด -19 อยากห่างไกลโควิด -19 ต้องพิชิต 5 อย่างดังนี้ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการไปพื้นที่เสี่ยงและรับประทานอาหารปรุงสุก แค่นี้ก็ช่วยได้แล้วค่ะ รักตัวเอง รักผู้อื่น ใส่ใจการป้องกันโควิด -19 6 จุดสะสมเชื้อเสี่ยงโควิด -19 รู้กันไหมคะว่าจุดสะสมเชื้อที่เราควรระวังตัวนั้นมีที่ไหนกันบ้าง สำหรับจุดที่เราควรระวังตัวนั้นก็คือ ลูกบิดประตู ราวบันได ห้องน้ำสาธารณะ ลิฟต์ ตู้ ATM และโรงพยาบาล ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ และล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ
ตามกันต่อกับรายการล่องใต้วันนี้นะครับวันนี้พูดคุยถึงเรื่องของขยายเวลารับสมัครโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับยังคงพูดคุยกับคุณสุริยันบุญญานุกูลเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทีนี้พูดถึงห้วงเวลากันครับหัวหน้าครับในการขยายการรับสมัครเกษตรกรเพิ่มเติมนะครับมันถึงช่วงไหนอย่างไรแล้วก็คุณสมบัติเพิ่มเติมสักครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
ครับสำหรับเกษตรกรที่ยังสนใจจะร่วมโครงการนะครับวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขยายเวลารับสมัครพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับ1เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่5ประสานตั้งแต่ปี60
ครับ
61 62 3 ปีนี้ถ้าท่านไม่มีแหล่งน้ำในแปลงของท่าน
ครับ อืม
และก็ต้องการจะขุดสระใหม่
อืม
ท่านสามารถที่จะไปยื่นความจำนงสมัครได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
อืม
ก่อนวันที่8 กุมภาพันธ์
ครับอืม
นะครับเพราะวันที่10เราจะตัดระบบเข้าในระบบ
อืม
นะครับ ทีนี้สำหรับเกษตรกรทั่วไปนะครับเกษตรกรทั่วไปนะครับท่านเคยไม่เคยทำโครงการนี้มาก่อนกับราชการกระทรวงเกษตรเลยนะครับและไม่อยู่ในโคกหนองนาโมเดลด้วย
อืม
นะครับเพราะโครงการนี้เป็นโครงการเหมือนกันแต่ทำคนละมิติกันกับกระทรวงมหาดไทย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นว่าเกษตรกรทั่วไปสามารถไปสมัครที่เกษตรอำเภอได้เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ท่านต้องไปสมัครก่อนวันที่ 18 กุมภาพันธ์
ครับ
ครับห่างกันทิ้งช่วงกัน1อาทิตย์สำหรับเกษตรกรทั่วไปกับทฤษฎีใหม่
อืม อืมอืม
5 ประสานนะครับเพราะฉะนั้นว่าคุณสมบัตินะครับถ้าท่านมีที่ดินท่านสนใจตั้งแต่ 2 ไร่ครึ่ง
ครับ อา อา
ถึง5 ไร่
อา
นะครับท่านไปสมัครได้เลย
ครับ
ที่ดินต้องมีเอกสารสิทธิ์
อืม
ท่านอายุไม่เกิน60 ปีถ้า60 ปีต้องแข็งแรง
อืม
ได้ยังทำงานได้ก็โอเคครับที่ดินจะเป็นของท่านเป็นของสามีเป็นของภรรยาเป็นของพ่อเป็นของแม่เป็นของพี่เป็นของน้องเป็นของลุงเป็นของป้าของอาที่ตามหลังกับพ่อแม่
อืมอืมอืม ครับ เป็นของญาติได้ อา
พี่น้องกันนะ
อา
ทายาทโดยธรรมนะครับ
อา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 
ได้หมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่เป็นของตัวเองเขาต้องยินยอมให้ท่านทำท่านเอามาได้ทำได้เลยถ้าเขายินยอมให้ทำ
อา อ๋อ อาๆ
นะครับได้หมดอันนี้คือหลักการนะครับ
ครับครับครับ ครับทีนี้พูดถึงเรื่องของที่ดินมากที่ดินน้อยมันเกี่ยวไหมครับท่าน
ที่ดินมากที่ดินน้อยคือขั้นต่ำไม่น้อยกว่า2 ไร่ครึ่ง
อา
และไม่เกิน5 ไร่โครงการนี้เราทำไม่เกินไร่เพราะว่าถ้าขุดสระ5 ไร่
ครับ
สระมันอยู่ที่ประมาณลูกสุดท้ายก็คือ 3,500 คิว
อืม
มันก็รักษามันก็ดูแลพื้นที่ได้ประมาณ5 ไร่เท่านั้น
อืม
ถ้าท่านมีพื้นที่20 ไร่ท่านก็มาเฉือนตรงนี้เลยครับมีสวนปาล์มสัก20
ครับ
ไร่มาเฉือนทำเกษตรทฤษฎีใหม่สัก5 ไร่หนึ่งเพื่อสร้างเขาเรียกว่าตู้เย็นข้างบ้านสร้าง
อืม อืม
ขุมอาหารไว้กินยามวิกฤต
อืม
ยามมีภัยมีรายได้นะครับเพราะนี่คือสิ่งที่อยากเชิญชวนตัวนั้นนะครับในหลักการนี้นะครับ
อืมครับ อืม ครับ ครับทีนี้เรื่องของเวลาเราเข้าไปแล้วมันมีความปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างครับเรื่องของการขุดบ่ออะไรเงี้ยเหล่านี้เป็นไงบ้างครับ
คือปัญหาอุปสรรคที่เราไปเจอเนี่ยคือคนปักใต้บ้านเราเนี่ยนะครับคุณชัดชัย
ครับ อา ครับ
คือเรามีพื้นที่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ทีนี้พอขุดเป็นหลุมเป็นแหล่งน้ำเป็นสระน้ำเสียดายที่
อืม
นะครับเสียดายที่แต่จริงๆผมนำเรียนอย่างนี้ว่าภาคเกษตรเนี่ยนะครับถ้าไม่มีน้ำนี่จบนะครับ
อืม
ทุกเรื่องนะครับภาคเกษตรต้องใช้น้ำหมด
อืม
เลี้ยงปลาต้องใช้น้ำอยู่แล้ว
ครับ
เลี้ยงสัตว์ก็ต้องใช้น้ำอยู่แล้วแต่ใช้น้ำน้อยปลูกพืชก็ต้องใช้น้ำอยู่แล้วใช้น้ำฝนบ้าง
อืม อืม
แต่หน้าแล้งถ้าขาดต้องใช้น้ำ
อืม
จากบ่อบาดาลบ่อน้ำตื้นจากสระน้ำจากเขื่อนจากฝายจากลำคลองธรรมชาติแล้วแต่ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ยเราต้องเป็นต้องสร้างสระน้ำขึ้นมาในแปลงเองเราก็จะทำให้เกิดความมั่นคงความเสี่ยงกับพืชเกษตรเราเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเกษตรกรการขุดสระไปเราไปบางพื้นที่ครับ
อืม อืม อืม
ไปเจอพื้นที่เป็นเนินบางคนอยากได้แต่พื้นที่อยู่บนเนินแต่ขุดแล้วเก็บน้ำไม่ได้ข้อเดิมดำเนินการไม่ได้
อืม อืม อืมขุดไปก็อาจจะไม่มีประโยชน์
นะครับ ขุดเป็นพื้นที่เป็นบ่ออากาศนะครับ
เออ
ไว้ขังอากาศอย่างเดียวไม่ได้ขังน้ำ
เออ <laughs> เออ
<laughs> นะครับเพราะนั่นเลยมีปัญหาบางพื้นที่ก็อยากได้แต่ทำไม่ได้ด้วยศักยภาพเพราะฉะนั้นว่าพื้นที่ที่จะขุดบ่อได้ต้องเป็นพื้นที่ดินเหนียวพื้นที่ต่ำพื้นที่มีลำมีเวลามีเขาเรียกว่า
ครับ อืม
watershed ภาษาชลประทานก็เป็น
อืม
water พื้นที่เก็บน้ำฝนแล้วก็น้ำฝนไหลลงมาเก็บกักได้
ครับ
จากเนินลงมาได้
อืม
มันมีพื้นที่ น้ำไหลลงมาในสระได้ด้วยก็ต้องไปดูพื้นที่หลายแบบเพราะฉะนั้นว่าเกษตรกรที่สนใจท่านต้องไปดูพื้นที่ของท่านด้วยนะครับท่านอยู่บนยอดเขานี่เป็นที่สูงเป็นเนินเนี่ยครับท่านก็เข้าโครงการไม่ได้หรอกครับไปดูแล้วความเป็นไปได้ของการขุดสระและเก็บน้ำมันเป็นไปไม่ได้เพราะท่านต้องดูข้างๆบ้านด้วยว่าถ้าเขาขุดสระเก็บน้ำได้ท่านน่าจะเป็นไปได้ก็มาสมัครได้เลยอย่างนี้
อืม ครับ อืม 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 อืมอืมครับ
นี่คือรูปแบบของสระน้ำต้องวิธีสังเกตอย่างนี้แหละ
อืม ครับเวลาท่านลงไปแล้วท่านมีการอธิบายเพิ่มเติมยังไงเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องกับกลุ่มเกษตรกรบ้าง
คือปัญหาที่ผมนำเรียนแต่ต้นแล้วว่าเกษตรกรเราวันนี้เสียดายที่
ครับ อ่า
และไม่เข้าใจ
อ่า
บางท่านเนี่ยนะครับผมไปเมื่อวานผมไปที่ท่าฉางอยู่ที่ บ้านเขี้ยมเพาะ
อืม
ปลูกทุเรียน
อืม
แล้วก็ไม่มีสระน้ำและพอฝนแล้งปีที่แล้วมาซื้อน้ำลดละพันไปลดทุเรียนแกบอกว่าปีนี้ลดค่าน้ำลดทุเรียนประมาณตั้ง
อืม อ๋อ
40,000 กว่าบาทผมถามว่านี่คือต้นทุนที่สูญเสียไป
อ๋อ ครับ
ถ้าเรายอมทิ้งทุเรียนสัก20 ผมว่าทุเรียนไร่หนึ่งปลูกได้ไม่ถึง20ต้นเลย
อ๋อ ครับ
นะครับลองทิ้งทุเรียนสัก10ต้นแล้วก็ขุดสระเอาไว้ท่านจะไม่เสียปีละ
อ๋อ
40,000
คืออันนี้เกิดจากการเสียดายต้นทุเรียน
เสียดายต้นทุเรียนพื้นที่ไม่ได้นี่แหละไม่ยอมทำ
ที่สามารถเก็บอ๋อแต่ยอมไปซื้อน้ำ
ไม่ยอมไปซื้อน้ำเนี่ยคือปัญหาเกิดแต่จะทิ้งก็ไม่ได้แล้วทำไปลงทุนไปแล้ว
อืม ครับ อืม
จำเป็นต้องซื้อน้ำมาลดเพราะนั้นนี่คือปัญหาเพราะเราจะทำอาชีพเราต้องดูปัจจัยทรัพยากรที่จะใช้ในอาชีพนั้นเพียงพอหรือเปล่า
อืม ครับ อืมครับ
นะครับถ้าเราปลูกพืชน้ำสำคัญครับ
อืมเวลาท่านลงไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ที่มัน เรียกว่าเป็นแบบอย่างได้เนี่ยอย่างเช่นที่ไหนบ้างท่านฮะ
ทีนี้ถามว่าแบบอย่างนะ
เออเออ
ที่กาญจนดิษฐ์บ้านคุณลุงสมชายมีให้เห็นเป็นตัวอย่างเลยทฤษฎีใหม่บ้านคุณลุงสมชายมีนะครับที่ท่าฉางก็มีอยู่ที่
อ่า อ่า ครับ อ่า
บ้านห้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่พุนพิน
ครับ
ก็มีอยู่ที่ศรีวิชัย
ครับ
มีเกือบทุกพื้นที่เลยครับที่ผมนำเรียนที่พนมมี
อืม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 
ทุกอำเภอชัยบุรีแม้แต่จะอยู่บนเทินเขาพระแสงก็มีครับมีทั้งหมดเพราะฉะนั้นว่าพี่น้องเกษตรกรถ้าจะไปดูไอ้แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมีทุกอำเภอท่านสามารถไปดูได้เลยไปดูต้นแบบไปถามได้เลย
ครับ อืม อ่า พูดแบบนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพคือที่มันโอเคเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนหัวหน้าครับ
นะ คือจริงๆแล้วนี่ผมยกตัวอย่างว่าศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ของคุณพี่พิมลอยู่ที่บ้านน้ำรอบที่พุนพินนะครับ
ครับ อ่า อันนี้ส่วนตัวเคยไปนะเคยไปเห็นอยู่ใช่ครับอ่า
เคยไปใช่ไหมของพี่พิมลนะ แกมีพื้นที่แกมีกิโรงเรือนที่บ้านอยู่
อ่า
นะครับและมีพื้นที่นามีสระน้ำมีคลองไส้ไก่และก็มีปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นปลูกแปลงต่างๆของแกทำเป็นจุดเรียนรู้ของพี่พิมลทำเป็นจุดเรียนรู้แล้วเดี๋ยวนี้เป็นจุดเรียนรู้ฝึกอบรมแล้วเพราะฉะนั้นนะอันนั้นคือพัฒนาไปสู่ในการให้ความรู้กับคนอื่นได้แล้ว
อ่า ครับ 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 อืม อืม
นะครับแต่ของเราถ้าเราอยู่ไว้กินไว้ใช้ก็ปลูกพริกปลูกมะเขือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาในบ่อสร้างบ้านเรือนแล้วก็ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับไม้ใช้สอย
อืม อืม
รอบริมเขตถ้าที่บ้านชอบกินหมากก็ปลูกหมากเป็นแนวเอาไว้ปลูกมะพร้าวอ่อนเอาไว้ไว้กินมะพร้าวเป็นแนวเขตเอาไว้แม่เพื่อนลุกสมมุติอย่างนี้ยกตัวอย่าง
อ๋อ อืม อืมอืม
รอบแดนปลูกมะพร้าวอ่อนกับหมากพอตัดเข้ามาปลูกไม้ยืนถ้าไม่ปลูกไม้หมากก็ปลูกไม้ยืนต้นที่ไว้ใช้สอยได้เช่นยูคาลิปตัสตะเคียนทองยางนา
อืม อืม อ่าอ่า
20 ปี ไว้ตัดแล้วก็มาสร้างบ้านให้ลูกให้หลานได้ทุกอย่างนี้เป็นการคิดวางแผนว่าอะไรบ้างที่ให้รายได้รายวันปลูกให้ได้รายได้รายสัปดาห์อะไรบ้างปลูกได้รายได้รายปัก15วัน
อืม อืม ครับ
อะไรได้รายเดือนราย3เดือนรายปีราย2ปีเราต้องคิดอย่างเนี้ยพอเราจะเห็นเงินออกมาแต่ละรายวันอะไรบ้างถ้าเราใช้วันละ100อะไรบ้างที่มีรายวันต้องมี100เราต้องอยู่ได้
อ๋อ อืม อืม อืมอืม
นึกออกไหมถ้าเราไม่มีอาชีพอื่นถ้าเราอยู่ในแปลงนี้เราต้องวางแผนการผลิตอย่างเนี้ยเพราะนั้นกระบวนการเข้าโครงการนี้เราก็จะคิดวางแผนการผลิตเป็นแบบนี้แหละ
อืม ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าโครงการนี้เขียนว่า1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เราต้องการให้มี16รายเพราะจะให้มีผลผลิตเหลือเราจะรวมกลุ่มกันแล้วก็จะไปสู่การตลาดได้
ที่สี่ อืม อืม อาอา อาอา
นี่คือความตั้งใจของกระทรวงเกษตร
ครับ ครับ
แล้วก็มองแนวโน้มไปอีกว่าอนาคตเกษตรอินทรีย์กำลังมาแรง
อา
คนรักสุขภาพคุณต้องกินอาหารปลอดสารพิษคุณต้องกินอาหารที่มีคุณภาพเพราะนั้นกลุ่มเหล่านี้ครับถ้าท่านทำแล้วเหลือ
อืม
ต่อไปมันก็กลายเป็นไปสู่เกษตรอินทรีย์
ครับ
วันนี้เรามีตลาดเกษตรอินทรีย์อยู่วางอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัด
อืม
สุราษฎร์ธานีทุกวันศุกร์ครับ7 โมงถึง9โมง
ครับ อืม อืม
แต่ไม่ถึง9โมงครับหมด
หมดอืมอืม
นะเพราะน่าใครไป9โมงนี่ไม่ไปช่วยขนของครับขนของขึ้นรถกลับบ้าน
<chuckles> ครับอืม
ขนของคือไม่ใช่ของอะไรเข่งตะกร้านะครับไม่ใช่ของ
อืมตะกร้าเปล่านะครับ
ตะกร้าเปล่า <laughs> นะครับ
อ่าก็ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดีทีนี้เรื่องของการจ้างงานนะครับในการผ่านการคัดเลือกต้องทำงานต้องมีหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
ครับ ทีนี้ในโครงการนี้นี่เรามาแก้ปัญหาคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับที่ว่างงานกลับมาอยู่บ้านก็ดีคนในหมู่บ้านก็ดีนะครับจ้างงานที่จะมาเข้ามาอยู่ในโครงการเนี่ยครับ
ครับ ครับอืม ครับ
ในอัตราเกษตรกร2คนต่อจ้างงาน1คนก็จะดูแลเกษตรกร2คนดูเป็นพี่เลี้ยงทีนี้จ้างงานทำอะไรบ้าง1จ้างงานไปเยี่ยมแปลงเกษตรกรทุกวันที่หรือไม่ทุกวันก็แล้วแต่ภารกิจที่จะต้องทำ
อืม อืม
อันที่2ครับไปอยู่กับเขาให้องค์ความรู้กับเขาเพราะจ้างงานก็ต้องเริ่มเรียนรู้
อืม
ทีนี้การเรียนรู้นี่เราให้ความรู้บ้างเรียนรู้จากอากูบ้าง Google นะครับเพราะฉะนั้นอันที่2ครับเข้าไปอยู่กับเขาทำผังแปลงกับเขา
อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลว่าเขาขาดอะไรก็มีปัญหาอะไร วันนี้ณวันนี้นี่ดินที่อยู่ในแปลงของเกษตรกรวันนี้จ้างงานต้องไปขุดดินแต่ละมุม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 เอามาเพื่อจะให้ วิเคราะห์ค่าดินว่าดินขาดปุ๋ยขาดอะไรขาดธาตุอะไรเพื่อจะใส่ปุ๋ยให้ตรงกับ ดิน เราไม่เอาว่า15 15แล้วไปใส่เหมือนกันทั่วประเทศไม่เอา
อืมอืมอืม
ดินนี้ขาดสูตรหนัก
อืมอืม
ขาดตัว N ก็เน้นตัว N
อืม
ถ้าขาดตัว P เน้นตัว P ถ้าไม่ขาด N กับ P ก็ใส่แต่ตัว K
อ
เป็นการลดต้นทุนนี่คือสิ่งที่จะต้องให้องค์ความรู้กับเกษตรกรวันนี้เกษตรกรเราเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเราก็เป็นก็เรียกสูตรสำเร็จ
ื ม อืม ครับ
สูตรสำเร็จเป็นส่วนใหญ่เราไม่ได้มองวิเคราะห์ค่าดินว่าดินมันขาดอะไรบางดินมันไม่ได้ขาดตัวนี้แต่เรายังไปใส่ให้มัน
อืม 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 ครับ
ก็เท่ากับเป็นการไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ทิ้งเปล่าๆอันนี้คือสิ่งที่เด็กไปอยู่แล้วก็เด็กไปอยู่เสร็จปุ๊บนะครับเด็กก็เอาองค์ความรู้ต่างๆไปให้
อืม อืม
นะครับแล้วก็สรุปรายงานเขียน paper นี่นะเด็กที่ต้องทำโดยพื้นฐานทุกวันเพราะว่าการไปเยี่ยมแปลงของเด็กก็คือการไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรกรวันนี้มีปัญหาอะไรไหมปีนี้อยากทำอะไรไหม
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ว่าผลผลิตนี่เริ่มออกแล้วเด็กก็บอกว่าวันนี้บ้านแปลงนี้นะผักนี้ออกมาเยอะนะวันหนึ่งของหนูนี่ตำบลหนูประมาณวันหนึ่ง20 กิโล
ครับ
ส่งสัญญาณมาทางสหกรณ์จังหวัดสหกรณ์จังหวัดเรามีตลาดเกษตรกรเรามีแหล่งตลาดเราก็จะหาตลาดให้
อืม
นี่เป็นการเชื่อมต่อกันเป็นระบบอย่างเนี้ยในระยะที่เราทำงานร่วมกันระยะ 10 เดือนเนี่ยถ้ามันเกิดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมา
อื ม ครับ อืม อืม
นี่โดยพื้นฐานที่เด็กต้องไปดูกับเขานะครับ
อืมอืม ครับก็คือก็ช่วยเรื่องของโควิดไปด้วยให้มันผ่านวิกฤตไปได้นะครับทีนี้
ครับผม
เวลาท่านลงไปแล้วเนี่ยครับแต่ละอำเภอนี่มีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ทีนี้นะวันนี้นะครับทุกอำเภอเกษตรกรที่เราไปดูนะครับเกษตรกรก็วันนี้เกษตรกรก็มีความพร้อมแล้วก็เตรียมแล้วบางแปลงเขาเริ่มทำแล้ว
อืม ครับ อืม
ผมไปแปลงหนึ่งที่บางมะเดื่อที่ปุนพินวันนี้ พี่ผู้หญิงเป็นพยาบาลลาออกมาจากกรุงเทพทนจากกรุงเทพบอกว่าหนูอยู่กรุงเทพก็เบื่อฝุ่น 2.5 อยากมาอยู่บ้านแล้วก็กลับมาอยู่บ้านยอมเฉือนสวนยางประมาณสัก4
อืม
ไร่มาจะต้องการขุดสระแล้ววันนี้ปลูกหมากเป็นแนวเขตหมดแล้ว
อ๋อ
ปลูกข้าวโพดทำข้าวไร่
ครับ
นะครับปลูกฟักทองแต่นี้เดินแล้วบอกว่าผมบอกสระยังไม่มีเลยน้ำไม่มีแกบอกว่าอยู่เฉยๆรู้ทำไมต้องเตรียมไว้ก่อนเตรียมเรียนรู้ไว้ก่อนให้รู้ผิดรู้ถูกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวน้ำมาก็จัดผังใหม่อีกทีแต่วันนี้เป็นการใช้พื้นที่ในตรงนี้มันเกิดประโยชน์อันนี้คือตัวเกษตรกร
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
ที่เขาสนใจเขาอยากจะทำนะครับแต่บางแปลงเขาก็ยังคอยจังหวะอยู่นี่ที่เห็นอยู่เป็นแปลงที่มี
อืม อืม
พื้นที่ปาล์มเยอะๆอันนี้เขาต้องการอยากจะทำอันนี้ก็ต้องรอตัดปาล์มทิ้งไปก่อนแล้วก็
อืม อืม
รอโครงการเข้าถึงจะเดินแต่ส่วนใหญ่เขามีพื้นฐานเป็นบ้างอยู่แล้วส่วนมากที่มาร่วมโครงการ
ครับ อา ครับครับ
ถ้าไม่มีพื้นฐานเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่โดยพื้นฐานอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ
คนต้องมีพื้นฐานทำอยู่แล้วเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่มีทรัพยากรเหล่านี้อยู่อย่างนี้แหละครับ
ครับ อืมอืมครับอยากจะให้หัวหน้าได้เน้นย้ำครับว่าบางทีเราอาจจะต้องเสียสละบางอย่างเพื่อให้มันเกิดผลระยะยาว
ครับ
มากขึ้นครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมนำเรียนแล้วว่าการทำเกษตรน้ำเป็นปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยนะครับเรายอมเราต้องเสียพื้นที่บางส่วน
ครับ อืม
ไปเป็นพื้นที่ที่จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ในภาคเกษตรในพื้นที่ของเรา
ครับ ครับ
ที่จะอยู่นอกพื้นที่เขตชลประทาน
อืม
เพราะฉะนั้นว่าเราจะต้องคิดให้ได้ว่าเราไม่ยอมเสียพื้นที่เราอาศัยน้ำจากฝนอย่างเดียวบ้านเราฝน8แดด4ก็จริงแต่
แล้วเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะไม่ตามฤดูกาลแล้ว
ไม่เป็นไปตามนั้นเวลา ใช่
ครับ
เมื่อฝนตกต้องไม่เป็นตามฤดูกาลเนี่ยถ้าเราปลูกพืชผลขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดขาดน้ำเราไม่มีน้ำที่จะไปดูแลมันเราก็ต้องสูญเสีย ไอ้นั้นมากกว่าที่เราไปสูญเสียที่ดินตรงนั้นมากซ้ำ
อืม
แต่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่มีประโยชน์นะครับพื้นที่น้ำทั้งหมดนั้นสามารถที่จะเลี้ยงปลา
เลี้ยงสัตว์ได้อืม
ปลูกพืชน้ำก็ได้
อืม
เลี้ยงปลาในกระชังก็ได้
อืม
นะครับเพราะนั่นนี่คือสิ่งที่พี่น้องคิดแล้วว่าถ้าทำแล้วรับรองว่าพื้นที่น้ำนั้นก็ไม่ได้สูญเสียที่ดินไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วครับถ้าทำกิจกรรมในเชิงประมงได้ครับ
อืม อืม อ่าครับ อ่ะ เชิญทิ้งท้ายเลยครับว่าเชิญชวนให้ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อประโยชน์และก็เกิดความยั่งยืนมากขึ้นเชิญครับ
ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สำหรับโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับและภาคีส่วนราชการกระทรวงเกษตรทุกหน่วยที่ร่วมกันทำขับเคลื่อนโครงการครับวันนี้เรามีโอกาสที่จะให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับสามารถที่จะไปสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ16 อำเภอนะครับยกเว้นวิภาวดี เกาะพะงัน
อืม
นะครับ แล้วก็ที่เกาะสมุยนะครับ
ครับอืม
แล้วก็3อำเภอเนี่ย16 อำเภอนะครับยกเว้นตัวนี้เนื่องจากพื้นที่มีปัญหาในเรื่องของเอกสารสิทธิ์บ้างนะครับ
อืม ครับ อา อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นว่าใน
ปรากฏที่หน้าจอนะครับติดต่อสอบถามไปได้ที่หมายเลขที่ปรากฏที่หน้าจอครับอืม
นะครับโอเคครับตรงนี้เพราะฉะนั้นว่าท่านจะมาโครงการนี้ท่านต้องมีใจมาก่อนนะครับสนใจที่จะทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานเบื้องต้นก่อนถึงท่านจะมาทำได้ถ้าท่านคิดว่ามันไม่มีโอกาสแต่ตั้งใจถ้าใจมีทุกอย่างทำได้หมดครับนี่สิ่งที่อยากจะย้ำกับพี่น้องเกษตรกรครับ
อืม อา ครับ อืม อืม ครับ ครับอะ ครับเกษตรกรก็จับมือร่วมกันไปกับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันได้นะครับนี่คือทั้งหมดของล่องใต้วันนี้ในเรื่องของการขยายเวลารับสมัครเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาไขข้องใจแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางรายการขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้เวลาจากรายการหมดลงแล้วนะครับผมผู้ร่วมรายการและทีมงาน NBT South ทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช้ชีวิตปลอดภัย ป้องกันโควิด-19